ค่ะก็ในส่วนของ TG Life ที่ส่วนตัวที่มองเห็นเนี่ยนะคะ TG Life เนี่ยนอกจากผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วเนี่ย นอกจากผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมแล้วเนี่ย เรายังเพิ่ม สินค้าที่ มีนวัตกรรมนะคะแล้วก็สินค้าที่ตอบโจทย์ในหลายๆกลุ่มของธุรกิจนะคะตอนนี้เราก็มีนอกจากสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยเรายังมีสินค้าที่อยู่ในกลุ่มของลดน้ำหนักนะคะสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารของพืชที่ ในประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศอุตสาหกรรมก็ยังสามารถที่จะทำได้ด้วยและในอนาคตก็จะมีสินค้าหลากหลายเข้ามานะคะทำให้ เรารู้ว่าธุรกิจของ TG Life เนี่ยจะสามารถเติบโตไปได้ในอนาคตด้วยวิสัยทัศน์ของท่านประธานทั้ง4ท่านแล้วก็ ในเรื่องของ ผู้บริหารนะคะนอกจากเรื่องของผู้บริหารก็ยังมีคุณหมอนะคะที่คุณหมอมานพที่ สนใจในเรื่องของ การวิจัยแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอวิจัยแล้วเรายังไม่ได้นำมาทำการตลาดอีกมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความมั่นใจอย่างมากในเรื่องของบริษัท TG Life ที่จะเติบโตนะคะ ในอีก2 ปี3ปีข้างหน้าเนี่ยแตะหลักพันล้านแน่นอนค่ะ
อืม
กนกวรรณ หุตายนนะคะก็เป็นอดีตผู้บริหารโรงแรมนะคะก็ทำมาหลายโรงแรมนะคะ โรงแรมที่รู้จักกันก็จะมีโรงแรมโอเรียนเต็ลนะคะโอเรียนเต็ลนี่ทำอยู่26ปีนะคะตำแหน่งสุดท้ายก็จะเป็น ผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินนะคะเป็น Hotel Controller แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่โรงแรม Intercontinental กรุงเทพค่ะก็อยู่5ปีนะคะในรูปที่เห็นเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ ถวายพวงมาลาให้กับ สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดานะคะกรมสมเด็จพระเทพที่เสด็จมาที่โรงแรมนะคะในฐานะผู้บริหารค่ะก็ต้องบอกว่า ก็ ปกติแล้วเนี่ยไม่ได้สนใจในเรื่องของธุรกิจอื่นก็คือทำงานประจำค่ะ มีรายได้ที่ดีอยู่แล้วค่ะมีรายได้6หลักอยู่แล้วก็ไม่ได้สนใจ
อืม
ธุรกิจอื่นเลยค่ะอันนี้คือเบื้องต้นแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เกษียณออกมาแล้วค่ะ
ครับ เรามีมุมมองยังไงบ้างตอนก่อนที่เราจะ รู้คำว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยครับ
ก็คิดว่ามันเป็นธุรกิจเล็กๆคงแค่
มันเล็กประมาณยังไงครับในที่บอกว่าเล็กๆเนี่ยฮะ
ประมาณยังไงน่าจะเป็นเหมือนธุรกิจ SME ซื้อมาขายไปหรือเป็นโชห่วยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีมุมมองแค่นั้นจริงๆว่าก็แค่มีคนมาขายของให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่อะไร
อืม
สิ่งแรกที่เรามองเนี่ยก็คือมองในเรื่องของความมั่นคงของบริษัทค่ะ เพราะว่าบริษัทตอนที่เราได้เริ่มเข้าไปสัมผัสกับธุรกิจ
อืม
Network Marketing เนี่ยนะคะก็คือเป็นบริษัท ต่างชาตินะคะที่เข้ามาเปิดสาขาในเมืองไทย แล้วก็ทำธุรกิจมาแล้วหลายสิบปีนะคะมีความมั่นคงมียอดธุรกิจ มากมายนะคะมียอดธุรกิจที่เป็นยอดธุรกิจขนาดใหญ่ แล้วก็สินค้าเป็นสินค้าที่คนที่ใช้มาแล้วเนี่ย ใช้มานานแล้วใช้มาเป็นหลัก10ปี20ปีแล้วนะคะในแง่ของสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็มีกลุ่มสินค้าหลากหลายที่สามารถที่จะเหมาะกับตัวเราได้ค่ะ ส่วนของ TG Life เนี่ยก็ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ไปเจอกับท่านประธานทั้ง4ท่านนะคะในอีกธุรกิจหนึ่งนะคะเหมือนกับอย่างท่านประธานอัครวัฒน์แล้วก็ ประธาน นุชนะคะก็เป็นเคยเป็น sideline กันมาในอีกธุรกิจหนึ่งรู้จักกันอยู่แล้ว
อ๋อโอเค ทั้งสองท่านเคยทำ บริษัทหนึ่งอยู่นะครับ
ใช่เคยทำมาด้วยกันแล้วก็ได้เดินทางเที่ยวต่างประเทศได้รู้จักกันมาก็ตั้ง20กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ได้ reunion กลับไปเจอกันอีกที่อีกธุรกิจหนึ่งแล้วก็ส่วนท่านประธานกองคำกับ คุณน้ำเพชรเนี่ยก็ได้เพิ่งได้เจอกันมาประมาณสักปีหนึ่งก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือของท่านอาจารย์กองคำคุณน้ำเพชรนะคะเพราะฉะนั้นท่านประธานทั้ง4ท่านเนี่ยมี ความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็คร่ำหวอดอยู่ใน วงการ Network Marketing เนี่ยก็เลย เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย เข้ามาอยู่ใน TG Life นะคะแล้วก็ อีกท่านหนึ่งที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้ก็คือได้พบกับคุณหมอมานพวัฒนวงศ์วิบูลย์ค่ะที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะที่ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะก็คือ VMIL เนี่ยเป็นตัวที่เป็นสินค้านวัตกรรมนะคะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าไฮโดรไลซิสซึ่ง มาจากต่างประเทศนะคะก็คือมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เพราะฉะนั้น สินค้าที่มีนวัตกรรมแบบนี้แล้วก็ขายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่า 25 ปีส่งออกไป 33 ประเทศทั่วโลกนะคะมีผลลัพธ์จากผู้ใช้มากมายเนี่ยทำให้ เป็นจุดหนึ่งที่ เราสนใจในเรื่องของธุรกิจ TG Life แล้วก็เป็นธุรกิจ ที่มาทำการตลาดให้กับทางคุณหมอมานพเนี่ย เป็นธุรกิจที่ทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็สนใจก็เข้ามาศึกษามากขึ้นค่ะที่เห็นว่ามันแตกต่างเนี่ยนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่า เรื่องของตัวสินค้านะคะที่มีนวัตกรรมแล้วก็เป็นสินค้า จากผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นมีความภาคภูมิใจนำเสนออย่างมากในเรื่องของสินค้าที่ ผลิตในเมืองไทยแล้วก็มาจากนักวิทยาศาสตร์มาจากคุณหมอคนไทยนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นนวัตกรรมจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะแต่เราเป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ได้เอา นวัตกรรมไฮโดรไลซิสเนี่ยเข้ามาใช้ในประเทศไทยนะคะข้าวไทยถั่วไทยตรงนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะไปไกลทั่วโลกนะคะเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง นะคะ
ครับอันนี้คือจุดแตกต่างหนึ่งนะครับมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะมีในเรื่องของระบบนะคะเรื่องของระบบสู่ความสำเร็จเนี่ยเป็นระบบที่ต้องบอกว่าเป็นระบบที่ถูกพิสูจน์มาแล้วนะคะเป็นระบบที่เราใช้เนี่ยถูกพิสูจน์มาแล้วใน5ทวีปทั่วโลกว่าเป็นระบบที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ เรื่องของท่านประธานนะคะทั้ง4ท่านที่มีวิสัยทัศน์ณวันนี้เนี่ยเราไม่ได้แค่ทำธุรกิจ Network Marketing แบบเดิมแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเรายังได้ผสานการทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจออนไลน์นะคะนำระบบ TGAI Automation เข้ามาใช้ในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นณวันนี้เนี่ยใครไม่เข้าก้าวสู่ธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็ต้องถือว่า พลาดเหมือนกันนะคะวันนี้เนี่ยธุรกิจออนไลน์มันสามารถที่จะไปได้ทั่วประเทศทั่วโลกไปทุกที่อยู่บนมือถือเนี่ยค่ะที่เราถึงตัดสินใจวันนี้เนี่ยไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวนะคะตัดสินใจร่วมกับหุ้นส่วนก็คือคุณชลันวันอังคมีชยโสพลนะคะซึ่ง ก็ได้ทำธุรกิจร่วมกันมาเนี่ยในธุรกิจก่อนๆหน้านี้ด้วยนะคะ ทำให้เราตัดสินใจที่จะเป็น สาขาภาคกลางของบริษัท TG Life สิ่งที่เรามองเห็นคือเรามองเห็นอนาคตค่ะ เรามองเห็นว่าในอนาคตเนี่ย ยอดธุรกิจของ TG Life เนี่ยมันจะสามารถไปได้ไกลถึงเป็นหลักพันล้านนะคะถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยบริษัท TG Life เพิ่งจะเปิดมานะคะเป็นบริษัทน้องใหม่เพิ่งเปิดมาได้8เดือนแต่เรารู้แล้วว่าธุรกิจตรงนี้เนี่ยด้วยสินค้าแบบนี้ด้วยระบบ TGAI แบบนี้นะคะเป็น สิ่งที่จะทำให้ธุรกิจของ TG Life เนี่ยเติบโตนะคะตอนนี้ต้องถือว่ามันเป็น Blue Ocean เลยนะคะเป็นธุรกิจที่ เป็นธุรกิจอยู่ในทะเลสีน้ำเงินค่ะ
อื
มันเพิ่งเริ่มเองนะคะมันยังไม่
ม
ได้ก้าวกระโดดวันนี้เนี่ย อีกไม่นานมันจะแสดงศักยภาพของธุรกิจออกมาเพราะฉะนั้นในเงินที่เราลงทุนไปเพื่อที่จะ เป็นสาขาร่วมเป็น partner ของบริษัท TG Life เนี่ยเรามองเห็นยอดธุรกิจในอนาคตที่จะไปถึงพันล้านแน่นอนค่ะ ก็ในส่วนของ TG Life ที่ส่วนตัวที่มองเห็นเนี่ยนะคะ TG Life เนี่ยนอกจากผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วเนี่ย นอกจากผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมแล้วเนี่ย เรายังเพิ่ม สินค้าที่ มีนวัตกรรมนะคะแล้วก็สินค้าที่ตอบโจทย์ในหลายๆกลุ่มของธุรกิจนะคะตอนนี้เราก็มีนอกจากสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยเรายังมีสินค้าที่อยู่ในกลุ่มของลดน้ำหนักนะคะสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารของพืชที่ ในประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศอุตสาหกรรมก็ยังสามารถที่จะทำได้ด้วยและในอนาคตก็จะมีสินค้าหลากหลายเข้ามานะคะทำให้ เรารู้ว่าธุรกิจของ TG Life เนี่ยจะสามารถเติบโตไปได้ในอนาคตด้วยวิสัยทัศน์ของท่านประธานทั้ง4ท่านแล้วก็ ในเรื่องของ ผู้บริหารนะคะนอกจากเรื่องของผู้บริหารก็ยังมีคุณหมอนะคะที่คุณหมอมานพที่ สนใจในเรื่องของ การวิจัยแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอวิจัยแล้วเรายังไม่ได้นำมาทำการตลาดอีกมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความมั่นใจอย่างมากในเรื่องของบริษัท TG Life ที่จะเติบโตนะคะ ในอีก2 ปี3ปีข้างหน้าเนี่ยแตะหลักพันล้านแน่นอนค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้เราโชคดีเพราะว่าเราอยู่ในยุคที่เป็นยุคของออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
การที่เราจะสื่อสารกับคน ข้างนอกเยอะๆเนี่ยนะคะถ้าเราทำเป็นธุรกิจที่เป็นออฟไลน์อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง ช้านะคะณวันนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่คนยุคใหม่เนี่ยก็จะมีชีวิตอยู่บนออนไลน์อยู่บนโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องของการที่เราจะสามารถที่จะบอกเขาในเรื่องของ ธุรกิจเครือข่ายหรือ Network Marketing ในแง่มุมมองที่เป็นมุมมองที่ดีเนี่ยเราสามารถสื่อสารกับเขาผ่านออนไลน์นะคะผ่านทีเดียวได้เป็นร้อยเป็นพันนะคะด้วยระบบ TGAI Automation ที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ นะคะเราสามารถที่จะให้ข้อมูลให้ ความรู้นะคะแล้วก็สามารถที่จะให้ผลลัพธ์ของ การที่จะทำธุรกิจนี้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จวันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองในเรื่องของธุรกิจนะคะธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยค่ะ เราสามารถขยายสาขาได้ไม่จำกัดเวลาที่เราขยายสาขาไปแล้วเนี่ย การที่เป็น people asset เนี่ยนะคะเป็นเครือข่ายที่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เนี่ยเป็นสาขาที่เราไม่ต้องลงทุนเพิ่มค่ะ นะคะ
อืม
ณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันคือโอกาสนะคะวิกฤตมีอยู่รอบตัวเราค่ะ มีวิกฤตตอนนี้หลายๆวิกฤตที่อาจจะกระทบเราโดยตรงหรือไม่กระทบเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย TG Life ก็เป็นทางเลือกเป็นหนึ่งในทางเลือกนะคะหรืออาจจะเป็นทางรอดของใครหลายๆคนวันนี้ตั้งแต่ยุคโควิดเป็นต้นมาเนี่ยนะคะเรา มองโลกในแง่ที่เราเปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าโควิดสอนเราหลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะตอนที่ทำงานโรงแรมอยู่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าได้เห็น mindset ของคนทำธุรกิจเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากมายนะคะ ตอนที่โควิดเนี่ยมันไม่มีรายได้เลย ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดแล้วนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ชีวิตอยู่รอด วันนี้เนี่ย ธุรกิจ TG Life เนี่ยธุรกิจ Network Marketing เป็นหนึ่งทางเลือกที่เราสามารถที่จะทำธุรกิจนะคะ ให้ประสบความสำเร็จได้ นำพาเงินเข้าสู่บ้านของเรา วันนี้เรามีสโลแกนในเรื่องของการที่เราจะใช้ TGAI Automation ที่สามารถที่จะให้ คนที่เข้ามาสู่ธุรกิจออนไลน์เนี่ยมีรายได้เนี่ย วันละ 3,000 บาทต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือโอกาสค่ะ วันนี้ถ้าเราไม่ก้าวเข้ามา รับทราบข้อมูลนะคะ แล้วก็ไม่ก้าวเข้ามาสัมผัส เราจะพลาดโอกาสนะคะ ค่ะ ก็ติดต่อนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัท TG Life นะคะ แล้วก็เรามีนักธุรกิจที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ แล้วก็ท่านบางท่านหรือหลาย ๆ ท่านอาจจะได้รับลิงก์นะคะ ลิงก์ที่เราสามารถที่จะ ลงทะเบียนแล้วก็สมัครเข้ามานะคะ แล้วก็เราจะได้เรียนรู้เรื่องของการใช้ระบบ นะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีแล้วก็มีโค้ชนะคะ บริษัทเองเนี่ยก็ได้จัดเตรียม ที่ปรึกษานะคะ จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เราในเรื่องของการที่จะนำพาเราให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกท่านโชคดีนะคะ เรื่องของลิงก์นะคะ ตัวลิงก์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็น เรื่องของคนยุคใหม่ละที่เราจะต้องได้ปรับตัวนะคะ เข้ากับโลกยุคใหม่ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำธุรกิจเหมือนเดิมแล้วนะคะ เราทำธุรกิจ O2O นะคะ ออนไลน์ to offline อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เวลาที่ได้รับลิงก์นะคะ จาก เพื่อนของท่านหรือว่า คนที่ท่านรู้จักเนี่ย ท่านสามารถที่จะตอบรับแล้วก็ เข้ามาดูผ่านลิงก์อันนี้ได้ แล้วก็พาตัวเองเข้ามา สู่การเรียนรู้ แล้วก็เรามี AI นะคะ ตัว Artificial Intelligence ที่ จะสอนเราในเรื่องของ การทำธุรกิจผ่านระบบ ออนไลน์ to offline ค่ะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโอกาสอยู่ในมือคุณอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะ จับอยากจะคว้าโอกาสนี้เข้ามาสู่ครอบครัวคุณสู่ตัวคุณแล้วเนี่ย ขอให้คุณ มั่นใจนะคะในบริษัท TG Life ค่ะ ว่าจะสามารถนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จได้ วันนี้เรา เตรียมเต็มที่นะคะที่จะทำในเรื่องของ O2O แล้วก็ทุกอย่างพร้อมมูลนะคะทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของผู้บริหารนะคะเรื่องของวิสัยทัศน์ผู้บริหารเรื่องของ ระบบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสำหรับคุณที่คุณจะสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ทันทีนะคะทุกอย่างอยู่ที่มือคุณค่ะอยู่ที่มือถืออยู่ที่เครื่องมือที่คุณมีทั้งหมดเลยค่ะคุณสามารถเปลี่ยนมันมาเป็นโอกาสเปลี่ยนมันมาเป็นเงินเข้าสู่ครอบครัวคุณได้ค่ะ
Program activated.